สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ
แชร์
โอ้โห
ค่ะ ฟังเสียงให้ด้วยนะคะ เสียงชัดหรือเปล่า กดไลค์กดหัวใจให้กำลังใจกันด้วย นี่แล้วก็มานะคะ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาอีกแล้ว นี่ค่ะ มาแล้วเทสมาเรียบร้อย เสียงชัดมากเลย
มากครับอันนี้ใหม่
แล้วก็
ขั้นเทพ
ภาพก็สวยงาม นี่ดูเห็นไหมนี่งดงามงดงาม
โอ้โหดูหน้าเราโอเคนะครับไปกันเลยดีกว่านะครับคุณเกตว่าไปเลย
งดงามค่ะ ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ ด้วยการที่เทรนด์สุขภาพในการเลือกทานอาหารเนี่ยโหมันเป็นเทรนด์ที่เติบโตขึ้นทุกปีเป็นระดับโลกเลยนะคะ แล้วคราวนี้ลูกค้าเนี่ยเขาก็เริ่มสนใจในการเลือกทานอาหารที่ดีๆ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆ แล้วก็ต้องการทราบเรื่องราวต่างๆ ในการเลือกทานโปรตีน หัวข้อ EP Life Healing ของเรา EP 7 วันนี้นะคะ ก็คือเลือกทานโปรตีนแบบไหนถึงเหมาะกับเราที่สุดหรือเหมาะกับคุณที่สุด เพราะตอนนี้เป็นคำถามที่แบบเฮ้ยโปรตีนมันเยอะมากเลยอะแต่เราไม่รู้จะเลือกแบบไหนให้มันเหมาะกับเรา
อืม อืม อืม
วันนี้นะคะ ก็ EP 7 Life Healing เลือกโปรตีนแบบไหนที่เหมาะกับคุณมากที่สุด กับพี่เกดยูสมายค่ะ
อืมครับและพี่เบสนะครับ Life Healing นะครับวันนี้อันนี้พี่เกดบอกก็คือโปรตีนนะครับขั้นแรกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าโปรตีนคืออะไร
ค่ะ
โปรตีนเนี่ย ความหมายจริงๆทางวิทยาศาสตร์ก็คือกรดอะมิโนนะครับ
อ่า
แบบที่ไม่จำเป็นคำว่าไม่จำเป็นคือร่างกายอ่ะสร้างเองได้
โอ
มี9ตัว้ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบที่จำเป็นก็คือต้องไปหาทาน
อ่า
อันนี้11ตัว
ค่ะ
นะครับโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของกล้ามเนื้อ
อ่า อืม
กระดูกเล็บผิวผมนะครับคือจริงๆโปรตีนมันคือส่วนประกอบหลักของมนุษย์เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งมีชีวิตโลกเลยคุณเกศ
ค่ะ
ทีเนี้ยโปรตีนเนี่ยเราก็จะต้องหาแหล่งโปรตีนได้จากหลากหลายจากสัตว์จากพืชซึ่งวันนี้นะครับที่เบสจะมาบอกถึงแหล่งโปรตีนต่างๆนะครับที่อาจจะเกินความคาดหมายแล้วแหล่งไหนดีไม่ดียังไง
ค่ะ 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 อ่า
เดี๋ยวเราเลือกได้นะครับโอเค
อ่าค่ะ
ขอทิชชู่ได้ไหม
ค่ะเชื่อ <laughs> ได้ค่ะ
จะจาม
<laughs>
จามเลย นะครับ
อ่าค่ะ
แหมช่วงนี้ฝุ่นละอองเยอะนะครับ
มาแล้วเริ่ม
ช่วงหน้าหนาวของเพชรบูรณ์
ใช่ค่ะเริ่มหนาว
ขออภัยอ่ะนิดนึงนะครับเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
โอเค
ค่ะ
ก็พี่เบสนะครับจะพูดถึงโปรตีนที่มาจากสัตว์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมาจากสัตว์เนี่ยมีสัตว์อยู่3แบบ
สามแบบ
คือสัตว์ใหญ่
ค่ะสัตว์ใหญ่สัตว์ปีก
สัตว์ปีก และก็สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
อย่างแยกแยกกันไปเลย
ค่ะ
อย่างแรกเลยโปรตีนที่หาง่ายที่สุดเลยนะครับพบเจอบ่อยคือสัตว์ใหญ่
ค่ะ อ่ะ
ช้างม้าวัวควาย
คือ ไม่ได้กินได้เหรอคะช้าง
เอาเป็นเฉพาะหมูกับวัวแล้วกัน
อ่า
หมูกับวัวนะครับอาจจะมีเนื้อแกะเนื้ออะไรเนี่ยเราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเอาที่เราพบเจอง่าย
อันนี้ มีอยู่ในท้องตลาด อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่ให้โปรตีนสูง
ค่ะ
แต่มันมาด้วยคอเลสเตอรอลและไขมัน
อ๋อ
แต่ก็ทานบ่อยหรือทานบ้างก็ดี
ทานบ้างแต่อย่าบ่อย
จริงๆทานประจำก็ได้ครับคือทานให้เยอะ
ทานให้เยอะ
ถ้าหาไม่ได้จริงก็ทานให้เยอะ
อ่าค่ะ
ทานให้ถึงซึ่ง
เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่เลย
อ๋อเสียงมาแล้วค่ะ
เสียงมาแล้ว
ไม่แต่ว่าแบตหมด
อ๋อเดี๋ยว อย่างนั้นเดี๋ยวเรา รอสักครู่